ธรรมะสอนใจเพื่อการใช้ชีวิต ปลดเปลื้องความทุกข์ใจ ทุกคนล้วนเผชิญกับความทุกข์ในชีวิตเป็นเรื่องปกติ ที่เราจะรู้สึกเศร้า เสียใจ โกรธ หรือหงุดหงิด แต่หากความทุกข์เหล่านี้รบกวนจิตใจ ก็จะส่งผลต่อชีวิตประจำวัน แสดงว่าเราอาจจะต้องหาทางจัดการกับมัน การปลดเปลื้องความทุกข์ใจมีหลายวิธี ขึ้นอยู่กับสาเหตุและรูปแบบของความทุกข์ แต่หลักๆแล้วเราสามารถลองทำตามคำแนะนำเหล่านี้ได้ 1. เข้าใจและยอมรับความทุกข์ ความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครสามารถหลบหลีกหนีพ้นความทุกข์ไปได้ การพยายามต่อต้านหรือหนีความทุกข์ จะยิ่งทำให้เรารู้สึกทุกข์มากขึ้น สังเกตความรู้สึกของตัวเอง พยายามสังเกตว่าอะไรเป็นสาเหตุของความทุกข์ ความคิด ความรู้สึก หรือพฤติกรรมแบบไหนที่เรารู้สึกทุกข์ 2. ระบายความรู้สึก การระบายความรู้สึกพูดคุยกับเพื่อน ครอบครัว หรือนักบำบัด จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น และมีความคิดในการหาวิธีจัดการกับความทุกข์ได้ อาจใช้การเขียนบันทึก เป็นวิธีระบายความรู้สึกอีกวิธีหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราเข้าใจความคิดและความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น 3. ดูแลตัวเอง กินอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่ดีต่อสุขภาพจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราได้ฟักฟื้นและฟื้นฟูพลังงาน ออกกำลังกายจะช่วยลดความเครียด ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และทำกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายต่างๆ เช่น ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือทำสมาธิ 4. หาวิธีจัดการกับปัญหา การพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้อง หากความทุกข์ของเราเกิดจากปัญหาใดๆ เราก็ควรหาวิธีพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาทางแก้ไข ลองหาวิธีแก้ไขปัญหา หรือปรับเปลี่ยนมุมมองของเรา เราอาจมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถจัดการปัญหาด้วยตัวเองได้ เราควรขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญได้เช่นเดียวกัน 5. ฝึกสติ การฝึกสติจะช่วยทำให้เรามีสติสัมปชัญญะ รู้เท่าทันความคิดและความรู้สึกของตนเอง และสามารถจัดการกับความทุกข์ได้ดีมากขึ้น 6. ฝึกฝนการขอบคุณ จดบันทึกสิ่งต่างๆที่เรารู้สึกขอบคุณไว้ในชีวิต การทำเช่นนี้จะช่วยให้เรามองโลกในแง่ดีและรู้สึกมีความสุขมากขึ้น 7. ช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่นจะช่วยให้เราให้รู้สึกมีคุณค่าและมีความสุขมากขึ้น การปลดเปลื้องความทุกข์ในใจก็เปรียบเสมือนการเดินทาง แต่ละคนมีเส้นทางและมีวิธีการที่แตกต่างกัน บทความนี้เสมือนเข็มทิศนำทางให้คุณได้ค้นพบวิธีที่เหมาะสมกับตัวเอง ระหว่างการเดินทาง คุณอาจจะเผชิญกับอุปสรรค ความท้อแท้ ความสงสัย สิ่งสำคัญก็คือ อย่ายอมแพ้ จงอดทน มุ่งมั่น และเรียนรู้จากประสบการณ์ จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะยังมีผู้คนมากมายที่เผชิญกับความทุกข์ และกำลังค้นหาวิธีจัดการกับมัน มีแสงสว่างอยู่เสมอที่ปลายอุโมงค์ แม้ในยามมืดมนยังมีความหวัง และมีโอกาสที่จะพบกับความสุข ความทุกข์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์และจัดการมันได้ และสุดท้าย คุณจงจำไว้ว่า คุณนั้นมีความเข้มแข็งมากกว่าที่คิด จงเชื่อมั่นในตัวเอง และในพลังภายในของคุณที่จะเรียนรู้และอยู่จัดการกับความทุกข์ นำพาตัวเองไปสู่ความสุขได้